รายได้ที่ในกรุงเทพเรามีรายได้ทุกวันไง
พอทำแล้วเออมันมีความสนุกก็ตอนนี้ก็สิบปีแล้ว
การทำงานเงินเดือนกว่าจะลาได้กว่าจะมีการอนุมัติไม่ได้ไปไหนตายพอดี
ขับมาประมาณสองปีครับก็สบายใจดีครับ
แล้ว
สนุกด้วย
แท็กซี่เนี่ยถ้าล้อหมุนเนี่ย โอเคคุณได้ตังค์
อยู่ต่างจังหวัดสบายๆ อากาศดีๆ ค่าครองชีพไม่สูง แต่ทำไมทำไม ใครๆถึงตัดสินใจจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่กรุงเทพ พวกเขามาทำมาหากินอะไรกัน อาชีพไหนบ้างที่ทำให้คนต่างจังหวัดมาเป๋าตุงกันในเมืองกรุง ตามไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการเป๋าตุงนะคะกับรายการที่จะพาคุณไปทุกที่คุยกับทุกคนที่จะทำให้กระเป๋าของคุณตุงขึ้นวันนี้เฟิร์นอยากจะชวนคุณผู้ชมมาคุยเรื่องเกี่ยวกับอาชีพอิสระเพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับหลายคนนะคะจากบ้านนามาแล้วก็มาหาโอกาสในเมืองหลวงกรุงเทพมหานครมาหาโอกาสทางด้านของงานรายได้แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตบางคนเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลยด้วยเราเลยอยากจะชวนคุณผู้ชมมาคุยกันนะคะว่าพ่อค้าแม่ขายคนขับแท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์เหล่านี้เนี่ยเขาต้องใช้ความขยันความอดทนแล้วก็ความเพียรแค่ไหนกว่ากระเป๋าของเขาจะตุงขึ้นมาได้เดี๋ยวไปฟังเสียงพวกเขากันดูค่ะ ลุงสวัสดีค่ะระวังมีดนะลุง
อ้าวสวัสดีครับครับครับโอเค
<laughs> ขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วครับเกือบสามสิบปีแล้วครับ
โอ้ เป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
อุบล
อุบล
ครับผมอุบลครับ
แล้วตอนนั้นอยู่อุบลทำอะไร
ทำไร่ทำนาครับผมตอนที่ทำนาครับค่าใช้จ่ายมันไม่พอครับผมก็ต้องมาหาดิ้นรนนะครับคือถ้าเราขายข้าวอย่างเงี้ยมันก็พอแต่ได้ใช้ไปวันๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ว่าคือหน้าแล้งไม่มีอะไรทำพอตกหน้าแล้งปุ๊บเราก็ต้องดิ้นรนหาหางานหาการทำนะครับ
กรุงเทพอะจ๊ะ อืม อ่าฮะ แล้วไม่ขายผลไม้จ๊ะไม่ขายอย่างอื่น
ก็คือมันมาทางนี้แล้วครับพอเราไปทำอย่างอื่นเราก็ไม่ไม่ถนัดหรอกครับผมรายได้ที่ในกรุงเทพเรามีรายได้ทุกวันไง
อ่า
ถ้าอยู่ต่างจังหวัดมีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่
รายได้กรุงเทพเนี่ยวันหนึ่งเท่าไหร่ขายผลไม้เนี่ย
เราหารกันกับผัวเมียอย่างงี้ก็ตกไปค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้ววันละสามร้อยห้าสิบมันได้อยู่แล้วถ้ามาบวกกันก็วันละหกร้อยแล้วครับ
อ๋อ อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าตัดสินใจตอนนู้นนะคะว่าจากอุบลมากรุงเทพเนี่ยคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือตัดสินใจผิด
ถูกครับ
อืมน่าจะมาก่อนหน้านี้ไหม
ถูก ก็มันก็คงมาก่อนไม่ได้ตอนนั้นก็ยังเป็นเขยเขาอยู่
อ๋อ ตอนนี้ลุงพอเริ่มมีเงินเก็บบ้างยัง
ก็คือเงินก็มันก็เก็บบ้างเอาออกใช้บ้างครับหมุนเวียนแหละครับผมพอเราไม่เดือดร้อนก็มีเก็บบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ
แล้วเก็บยังไงคะเอาไปต่อยอดยังไง
ก็คือเก็บก็ คือแฟนก็ไปฝากนะครับ
แล้วคิดว่าจะขายไปอย่างอยู่เท่าไหร่จ๊ะ
ขายอีกนานครับ
แล้วตอนนี้ค่าเช่าห้อง เดือนเท่าไหร่จ๊ะ
คือ ผมอยู่สองห้องเนาะแรกๆก็อยู่ห้องเดียวตอนนี้ก็ตกไปประมาณสักสี่พันถึงห้าพันครับ
ต่อห้องลุงขายอะไรบ้างอะขายของหน่อยสิ
สองห้อง ตอนนี้แหละครับก็มีสับปะรดนะครับตามไปด้วยชมพู่แตงโมนะฮะส่วนที่ถูกสุดก็คือแตงโมนี่ขายมาสิบบาทตลอดไม่เคยขึ้นครับ
จ้ะ สับปะรด สิบบาทเองเหรอเสี้ยวหนึ่งเนี่ยนะโอ
ใช่ครับ อยู่ได้ครับผมสิบบาทอยู่ได้เพราะว่าเราจำนวนได้คือลูกหนึ่งซื้อมาหกสิบนี้เราก็ผับเอากำไรลูกละยี่สิบ
้
สามสิบบาทก็ได้แต่ว่าส่วนที่ขึ้นราคาก็พวกฝรั่งฝรั่งคือเราทำไม่ได้ซื้อมาต้นทุนมันสูงฝรั่งส่วนมากก็ตอนนี้ก็อยู่ยี่สิบห้าขึ้นไปแล้วครับเออแล้วแต่ไซส์ครับถ้าใหญ่จริงๆก็สี่สิบบาทก็ยังขายนะครับเพราะบอก
อืม อืม แล้วลุงเลือกยังไงอะผลไม้แล้ว
ตอนมาขายใหม่ๆนี่ส่วนมากก็เน้นลูกค้าจะเน้นกรอบคนแนวใหม่อ่ะแนวใหม่จะมาอยากหล่อบ้างอยากสวยบ้างก็ต้องไปทำฟันมาจ้ะ
อ่า แล้ว
เออแล้วก็เคี้ยวของแข็งไม่ไหวแข็งไม่ไหว
กรอบไม่ได้อ๋อแล้ว นี่คนแก่ก็มาซื้อได้นะเพราะฟันปลอมนี่ก็
ก็คนแก่โอ้คนแก่ก็มีบางคนแบบเอากรอบๆให้หน่อยนะหนูโอ้โหมีครับแต่ว่า
อ๋อเหรอโอ้
นวลนะ
ลุงนี่คุยเก่งนะคะ
อ่าก็
มีลูกค้าเคยบอกไหมข้อดีของการคุยเก่งคือ
เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเราต้องคุยนะครับไม่คุยไม่ได้ไม่เรียกไม่ได้เออคนผ่านไปผ่านมาเราต้องเรียกนะเพราะเราเป็นพ่อค้า
อ่าฮะ อ่า
ถ้านั่งบึ้งตึ้งอย่างเดียวเราก็โอ้โหใครจะอยากดูนะกว่า
<laughs> จ่ายตังค่ะลุง
อ๋อทอนไหมครับ
ถอถอถอทอนก็ดีโอเคได้ขอบคุณมากค่ะลุง
อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับครับครับ
สวัสดีค่ะขายดีขายดีลุงระวังมีดนะหนูเสียวเสียว
โอ้โทษที โทษทีโทษทีโทษที
เสียวจะทิ่มหน้าลุงไม่ใช่เหรอเรายกขึ้นมา
ค้าขายของกินเป็นอาชีพอิสระยอดฮิตอย่างหนึ่ง นอกจากขายของอร่อยคุณภาพดีแล้ว อีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ รอยยิ้มและความเอาใจใส่ลูกค้าครับ ทำได้แบบนี้ลูกค้าติดอกติดใจกลับมาเป็นขาประจำแน่ๆ
พี่เป็นคนอะไรจ๊ะ
ศรีสะเกษจ้า
ศรีสะเกษเหรอคะตอนอยู่ศรีสะเกษทำอะไรคะ
ทำนาค่ะ
ทำนาอ๋อแล้วมาอยู่กรุงเทพนานยัง
<laughs> สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนั้นทำนาเนี่ยรายได้ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
สองร้อยกว่าบาท
วันละสองร้อยอันนี้เรานาของเราเองหรือว่าเรารับจ้างทำคะ
นาเราเองค่ะ
นาเราเองพอมาอยู่กรุงเทพค่าแรงเป็นยังไงคะต่อวันต่อวัน
ก็วันสี่ห้าร้อยได้ค่ะ
อ่าก็ดีกว่าสองเท่าเลยเนาะ
จ้า
โอ้แล้วค่าครองชีพล่ะคะสูงกว่าไหม
สูงอยู่ค่ะค่าห้องก็สี่ห้าพันเดือนหนึ่งจ้า
ต่อเดือนเนาะเออแล้วมีเงินเก็บไหมคะต่อเดือน
<laughs> ก็สี่ห้าพันเองค่ะ
อ๋อ ก็ดีกว่าตอนอยู่ที่ศรีสะเกษใช่ไหมคะแล้วมาโอกาสของการมาทำงานในกรุงเทพยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็หาประสบการณ์เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ
อะไรบ้างเจออะไรแปลกๆเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> เมื่อก่อนอยู่บ้านนอกไม่มีรถไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็มีรถไฟฟ้ามีอะไรหลายๆอย่าง
อ่า อ๋อ อ่า แล้วได้ขึ้นเคยขึ้นยังคะ
แล้ว
กี่ครั้งกี่ครั้ง
ครั้งเดียว
<laughs> ทีนี้เวลาเรามีเงินเก็บเยอะขึ้นเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างคะ
<laughs> ก็ไปปลูกบ้านก็
อืม
ส่งให้แม่ใช้
ถ้ามาอยู่กรุงเทพเนี่ยต้องมีอะไรบ้างต้องอดทนแค่ไหนต้องขยันยังไง
คืออยู่กรุงเทพมันต้องอย่างว่ามันต้องดิ้นรนบ้านเช่าข้าวซื้อเราต้องขยันน่ะ
อ่า
ขี้เกียจไม่ได้
แล้วจะอยู่อีกนานไหมกรุงเทพ
ก็ไก่สักสามปี
อีกสามปีนะแล้วหลังจากนั้นล่ะ
ก็จะกลับไปดูแลแม่ที่บ้าน
อืมแม่อายุเท่าไหร่ละคะ
แม่เจ็ดสิบสองพ่อเจ็ดสิบห้า
โอ้บ้านหลังที่สร้างนี่ราคาเท่าไหร่ได้
ก็ประมาณสี่แสนกว่า
อืมก็ไม่ต้องกู้เลย
ไม่ไม่ค่ะ
โอ้โหเงินสดจากการเป็นแม่ค้าส้มตำ
ใครที่เกษียณตัวเองจากการเป็นมนุษย์เงินเดือน แต่ยังมีไฟทำงานอยู่ ทำอาหารอร่อย ชอบพูดชอบคุย ขยันอดทน ได้ทำเลดีๆใกล้ชุมชน มาขายอาหารก็ดีเหมือนกันนะครับ รายได้เบาๆก็หลากหลายร้อยบาท ถึงหลากหลายพันบาทต่อวันเลยทีเดียว
พี่นี่มาจากไหน
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์นะคะอยู่กาฬสินธุ์ตอนนั้นทำอะไรคะ
ก็อยู่บ้านก็พ่อแม่ก็ทำเกษตรกรเป็นชาวนา
อ่า แล้วเราล่ะ
แล้วก็เรียนหนังสือค่ะ
แล้วมาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบสี่ปีอะค่ะ
โอ้โห คือตั้งแต่เรียนเลยเหรอคะหรือว่า
เรียนจบม หก แล้วพี่ก็มาต่อมหาลัยที่กรุงเทพ
ก่อนนั้นทำอะไรคะ
ทำงานค่ะ งานบริษัท
ประจำอ๋อแล้วทำไมเปลี่ยนใจมาเป็นแม่ค้าขายข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่ค่ะ ก็ ก็พอดีทำแล้วตอนแรกกะจะทำเล่นๆพอทำแล้วเออมันมีความสนุกก็เออก็ดีก็ตอนนี้ก็สิบปีแล้วที่ขายขนม
โอ พี่ต้องตื่นกี่โมงคะ
อันนี้พี่ตื่นประมาณตีห้า
ตีห้าแล้วขายถึงกี่โมงจ๊ะ
ก็ขายวันแปดโมง
อ่าฮะ
ก็คือเราต้องตื่นขึ้นมาเตรียมของก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยมาล้าง
อย่างอันนี้กล่องเท่าไหร่จ๊ะอ่ะทอดเก็บประมาณแล้วก็สาคู
อันนี้กล่องละสามสิบห้า
สามสิบห้าบาทสิบปีที่แล้วขายเท่าไหร่
ค่ะ อ่ายี่สิบห้าบาท
โอ้ก็ขึ้นมาสิบบาทปีละบาทปีละบาท
ค่ะ ปีละบาท
<laughs> รายได้ดีไหมคะเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้คะ
อะไร ต่อวันก็อยู่ประมาณหลักพัน
หลักพันเนาะ
ค่ะหลักพัน
แล้วแต่ละเดือนเรามีเงินเก็บไหมคะ
ก็พอมีบ้างนิดหน่อย
อ่า แล้วคิดจะกลับบ้านอีกไหมคะ
ก็มีแนวโน้มจะกลับเหมือนกันนะคะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
ก็หมายถึงว่าเราทำตรงนี้ไม่ไหวแล้วหรือว่าเราหยุดจากการทำตรงนี้แล้ว
อ่า อ่าอ่า
เราน่าจะกลับไปอยู่ที่โน่น
อ๋อตั้งใจจะกลับไปอยู่บ้าน
ค่าครองชีพมันจะมันจะต่ำ
อ๋อ
แล้วเราสามารถจะอยู่ได้สบายขึ้นในช่วงที่เราไม่มีรายได้
อ่า สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่ออวยชัยครับ
ชื่ออะไรคะ อ๋อนี่ไงก๋วยเตี๋ยวอวยชัย
ที่ร้านเลยครับเกิดที่อยุธยาแล้วก็มา มาเรียนที่กรุงเทพครับ
แล้วก็ยาวเลยไหมคะ
ยาวเลยครับยาวเลย
โอ้ติดใจอะไรกรุงเทพคะ
ความเจริญอะนะต่างจังหวัดมันไม่มีไฟฟ้าแต่ก่อนยังไม่มีเลย
อืม อ๋อสมัยนู่นนะกี่ปีแล้วคะ
ยังไม่มีเลย ยังไม่มีครับ สี่สิบกว่าปีแล้วครับสี่สิบ
โอ้หนูยังไม่เกิดเลยคุณลุงที่บ้านทำอะไรคะ
ทำสวนครับสวน
ทำสวนแล้วไม่คิดไปสานต่อธุรกิจครอบครัว
มะม่วง คือเรียนมามันด้านทางด้านสถิติประยุกต์ครับ
โอ้
ครับผม
เรียนสถิติประยุกต์แล้วทำไมตัดสินใจมาขายก๋วยเตี๋ยวอวยชัยคะ
ก็พอดีเกษียณเมื่อปีที่แล้วครับทำต่อจากเกษียณนะครับร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่
อ๋อ อืม
ก็ทำไปเรื่อยๆครับ
คุณลุงหกสิบแล้วเหรอคะเนี่ย
หกสิบแล้วครับ
โอ้โหดูยังแบบแข็งแรงยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยนะคะหลังจากมาหาโอกาสในกรุงเทพสิ่งที่เราได้รับเราสร้างความมั่นคงในชีวิตให้กับตัวเองยังไงได้บ้าง
ครับแน่นอนเลยครับแน่นอน ก็มีทุกอย่างครับครบ
อืมมีอะไรบ้างคะ
ครับ ก็มีบ้านมีรถมีที่ครับ
เพราะฉะนั้นกรุงเทพก็ให้โอกาสคุณลุงเยอะมากเลย
ครับเยอะครับเยอะ
กลับไปอีกไหมคะที่อยุธยา
บ้านปลายชีวิตน่าจะไปต่างจังหวัดครับผมว่ามันน่าจะสบายกว่าเป็นชีวิตแบบง่ายๆครับกรุงเทพมันจะวุ่นวายเยอะไป
อืม อืม อืม
การแข่งขันเยอะนะ
อืม
ต่างจังหวัดมันน่าจะ slow life มากกว่าน่าจะสักเจ็ดสิบ
อ๋อก็อีกสักสิบปี
ครับอีกสักปี
ขายก๋วยเตี๋ยวไปก่อน
ครับประมาณนั้น
มาอุดหนุนกันได้ก๋วยเตี๋ยวอวยชัย
ได้ครับได้ ครับอร่อยครับ
ถามคุณลุงแบบนี้นะคะว่าเวลาเรามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเวลาเราได้เงินมารายได้ของเราเนี่ยอย่างขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยรายได้ประมาณเดือนเท่าไหร่ได้คะ
ห้าหลักอยู่ตรงหลัก
ห้าหลักใช่ไหมคะดีกว่าตอนทำงานประจำไหมคะ
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงครับ
และค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างคะ
ค่าเช่าครับหมื่นสาม
หมื่นสามโอ้ก็เลยต้องห้าหลักเนาะพอเข้าเช่าก็ห้าหลักแล้วแล้วแต่ละเดือนก็คือพอมีเหลือเก็บ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
เยอะไหมคะกี่หลักได้
ไม่ค่อยเยอะครับ
อ่า
เพราะค่าเช่ามันแพงอยู่พอพอได้อยู่ครับได้อยู่ครับผม
ค่ะ
นอกจากค้าขายแล้วยังมีอาชีพอิสระอะไรอีกบ้างที่ทำแล้วเป๋าตุงพอตัวมีเงินใช้มีเงินเก็บติดตามกันได้ในช่วงหน้าครับ ทำงานอิสระอะไรล่ะครับที่อยู่ไม่ค่อยติดที่เพราะไปโน่นไปนี่ทั้งวันถึงจะต้องตากแดดตากลมแต่ถ้าขยันรายได้แต่ละวันคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม หลายคนเก็บเงินซื้อบ้านซื้อรถส่งเสียลูกเรียนจบปริญญาตรีก็มีนะครับเป็นอาชีพอะไรตามคุณเฟิร์นไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
คนมหาสารคามครับ
มหาสารคามตอนอยู่ที่นู่นทำอะไร
โตขึ้นก็ออกโรงเรียนมาก็อยู่กรุงเทพเลยครับ
แล้วทำไมถึงมาขับวินที่กรุงเทพคะ
อีสานมันไม่มีงานทำครับ
มานานยังมากี่ปีแล้วมาอยู่ที่นี่
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีนะคะ
เกือบยี่สิบก็ได้ครับ
ขับวินอย่างเดียวเลยหรือเปล่า
ขับวินอย่างเดียวครับ
ไปทำอย่างอื่นไหม
ไม่มันอิสระเสรี
อ๋อแล้วมันเหนื่อยไหมแล้วมันต้องมีวินัยแค่ไหนในการทำงาน
เหนื่อยครับเหนื่อย
อืมทำงาน
วินัยวินัยก็ตามกฎนี่ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็ไม่โทรศัพท์เวลาขับรถ
ข้อที่สอง ต้องมีหมวกกันน็อกค่ะแล้วก็ต้องเรียนรู้กฎจราจรทั้งหมดเลยถูกไหมต้องมีใบถูกต้องพี่มีค่าใช้จ่ายอะไรในวินบ้าง
ครับผม ไม่มีครับมีค่าน้ำแข็ง
มี <laughs> เวลาร้อนๆนะ
ก็เดือนละสามร้อยกว่าบาทครับรวมกัน
หารกันที่มาขับวินรายได้วันหนึ่งหรือเดือนหนึ่งในประมาณเท่าไหร่ได้
วันหนึ่งห้าหกร้อยครับ
มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างแต่ละวัน
ลูกเมีย
ลูกกี่คน
สองครับ
เมียกี่คน
อืมคนเดียวครับ
อ่า <laughs> แล้วเราเหลือเก็บบ้างไหมคะ
ไม่เหลือก็ต้องเก็บครับ
เก็บเดือนหนึ่ง
เพื่อลูก
เรามีสินทรัพย์เป็นของตัวเองบ้างยังบ้านรถที่มีอะไรบ้างคะ
มี มีมีครับมีบ้านมีรถครับอยู่บ้านนอกคือทำเองก็สี่ห้าแสนนะครับ
และ ลงทุนตังตัวเองเลยไม่ต้องกู้ด้วย
ครับผม ครับ
ภูมิใจแค่ไหน
ภูมิใจที่สุดครับผม
นี่ตบมือพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโปร่งครับ
พี่โปร่งนะคะพี่โปร่งเป็นคนอะไรจ๊ะ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ตอนอยู่ฉะเชิงเทราทำอะไรคะ
ทำงานบริษัทยี่สิบปีแล้วตอนนั้นตั้งเงินเดือนแค่สี่พันเองมั้ง
ไม่พอใช้ใช่ไหมคะ
ครับพอดีลูกมาเรียนต่อที่นี่ก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อนเขา
มา แล้วทำไมถึงมาขับวินมอเตอร์ไซค์คะ
เราไม่มีความรู้เนี่ยเป็นรายได้ที่ได้เงินสดอะไรเงี้ย
มีลูกค้าแบบโอ้โหทำให้เราปวดหัวบ้างไหม
ก็มีก็มีเราก็ต้องทำใจ
เออ รายได้รายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่คะพี่โป่ง
เจ็ดแปดร้อยได้
เหลือเก็บไหมคะ
มันก็เหลือบ้างอ่ะเขาใช้จ่ายไปวันๆตอนนี้มีมีบ้านอยู่ต่างจังหวัด
อ่า
สิ่งสิ่งที่ได้ก็คือ ได้ลูกเรียนจบเมื่อสองปีปีที่แล้วจบป.ตรี
อ่า สวัสดีค่ะพี่เป็นคนอะไรอ่ะอีสานแน่นอนเลย
อีสานอุบลอำเภอม่วงสามสิบ
อำเภอม่วงสามสิบนะทักทายแฟนๆนี่
สวัสดีครับทุกคนกินข้าวเด้อกินข้าว
<laughs>
เก่าเที่ยงแรงแน่เดียวกัน
พี่มาอยู่กรุงเทพนานยังคะ
สิบกว่าปีแล้วนะ
ตอนนู่นอยู่อุบลทำอะไรจ๊ะ
ก็ทำนาไงทำนา
ทำไมหันหลังให้ท้องนามาอยู่
โอ้ย
กรุงเทพอะจ๊ะ
ผลประกอบการไม่ค่อยดี
คนประกอบการ
มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไงไม่พอดอกอยากได้รถเดี๋ยวอยากได้โทรศัพท์เดี๋ยวอยากได้โน่นนั่นนี่เดี๋ยวอยากได้เมีย
แล้วที่นู่นไม่มีเมียเหรอพี่
มีลูกหนึ่งคน
อ่ะ อ่ะแล้วที่เนี่ยมีไหม คนเดียวกันเปล่า
คนเดียวนี่แหละ
<laughs> แล้วพอมาขับวินเป็นยังไงคะดีกว่าตอนที่อยู่ที่อุบลไหมอยู่ที่บ้านไหม
ดีไหมก็ดีนะงานของเรามันอิสระไงไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยญาติพี่น้องพ่อแม่มันก็มีเวลาได้ไปไงถ้าทำงานเงินเดือนกว่าจะลาได้กว่าจะมีการอนุมัติไม่ได้ไปไหนตายพอดีครับ
อ่า ความเหนื่อยนะคะความอดทนเมื่อเทียบกับการทำงานที่ท้องนาเนี่ยมันต่างกันไหม
เหนื่อยทุกงานนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่เหนื่อยเหนื่อยทุกงาน
อืม อืมรายได้เป็นยังไงคะพี่
ร ได้ก็พออยู่ถ้าไม่มีหนี้มีสินอะไรมากมายมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเจ็ดเป็นร้อยหกเจ็ดร้อยแล้วแต่ผมผมออกสายผมขับถึงนู่นแหละสี่ทุ่มหกสิบอืม
สำหรับ ห้าทุ่มนั่นเองนะพี่นี่เป็นคนเล่นคำเก่งนะเนี่ย
ครับผม อืม
<laughs> นิดนึงเล่นหูเล่นตาด้วยนะจ๊ะ ขับวินทุกวันเนี่ยเรามีตังเก็บบ้างไหมอะจ๊ะ
ผมไม่ได้เก็บตังค์นะแม่บ้านอย่างเดียว
อ๋อให้
ผมมีหน้าที่แค่หา
ใช้อะไรบ้างคะแต่ละวัน
ก็มีค่าน้ำมันค่าไว้เงินตังทอนไว้กินนี่แหละก็ไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกวันหนึ่งผมติดกระเป๋ามาสองสามร้อยก็พอแล้ว
อ่า อันนี้เท่าไหร่มือนี้เท่าไหร่มือนี่
อันนี้สิบห้าบาท
สิบห้าบาทนี้
อันนี้สิบห้าบาทอันนี้สิบบาทก็
สิบห้า จะอยู่กรุงเทพอีกนานไหมจ๊ะ
โอ้ยใจผมน่ะอยู่บ้านแล้ว
อ้าวเหรอทำไมล่ะ
แต่เมียยังไม่อยากกลับอยู่นานแล้วเบื่อแล้ว
เบื่อกรุงเทพเหรอ อีกหนึ่งอาชีพอิสระนะคะที่ถือว่าหลายคนเนี่ยตัดสินใจเข้ามาหาโอกาสในกรุงเทพมหานครก็คือคนขับแท็กซี่นั่นเองค่ะแต่อาชีพนี้ดูเหมือนจะเริ่มต้นไม่ยากนะคะเพราะว่าแค่มีใบขับขี่ก็สามารถที่จะมาเช่ารถขับได้แต่จริงๆแล้วอาชีพนี้ก็ต้องอาศัยความอดทนไม่น้อยนะคะเพราะว่าไหนจะต้องทนกับจราจรบนท้องถนนที่แสนจะติดขัดนะคะหรือไม่ก็ผู้โดยสารหลากหลายรูปแบบนะคะผู้โดยสารดีๆก็มีแต่ว่าบางคนเนี่ยผู้โดยสารก็อาจจะมาด้วยอารมณ์ด้วยความร้อนจากอากาศภายนอกนะคะหรือแม้แต่บางคนก็อาจจะเจอผู้โดยสารแปลกๆด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าพี่ๆคนขับแท็กซี่แต่ละคนเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดไหนกันบ้างทำไมถึงมาหาโอกาสการขับแท็กซี่ที่กรุงเทพมหานครเขาได้รายได้เป็นอย่างไรแล้วก็เขาจะต้องมีใจรักในการบริการมากน้อยแค่ไหนค่ะ
อีกอาชีพของคนที่รักความอิสระและรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีอายุมากขึ้นแล้วไม่อยากติดกับกรอบอะไรก็คือขับแท็กซี่ครับรายได้เหนาะๆยังไม่หักค่าใช้จ่ายก็ตกวันละพันกว่าบาทอาชีพนี้พอล้อหมุนเงินก็มาเป๋าก็ตุงครับ
พี่ใหญ่ขับรถมากี่ปีแล้วคะ
สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปีทำไมถึงมาขับแท็กซี่คะ
ครับผม ก็อายุเยอะแล้วตอนนี้ผมห้าสิบเอ็ดแล้วครับ
โอ้
แต่ก่อนก็ทำงานบริษัท
อ่าฮะ
พอออกจากบริษัทมาก็มาขับรถ
รายได้ดีไหมคะ
รายได้มันไม่แน่นอนครับ
อืม
แต่วันนี้ดีพรุ่งนี้ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องหาเผื่อไว้วันพรุ่งนี้ครับผม
วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้คะที่
พันห้าพันหกพันเจ็ดได้ครับ
อันนี้ พันห้าถึงพันเจ็ด
แต่ยังไม่ได้หักค่าเช่านะผมขับตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตีสี่สิบสองชั่วโมงอากาศหนึ่ง
รถ อ๋อ อ๋อพี่มีเก็บวันหนึ่งวันเท่าไหร่ได้คะ
ห้าร้อยก็มีนะ
อืม
ห้าร้อยหกร้อยส่วนหนึ่งก็เอาให้แม่
อ่า
ครับผมเอาไว้ใช้จ่ายในบ้าน
พี่เป็นคนจังหวัดไหนคะ
บุรีรัมย์
ตอนอยู่บ้านเกิดตอนนั้นทำอะไรคะ
คือออกจากบ้านเกิดมาตั้งแต่เล็กน่าจะประมาณสามสิบห้าปีได้
แล้วพี่มาทำอะไรที่กรุงเทพบ้างคะ
รับจ้างทั่วไปครับ
ทำไมมาขับแท็กซี่
ด้วยอายุเป็นหลักที่ทำให้ตัดสินใจมาในอาชีพนี้
แล้วขับแท็กซี่เป็นยังไงบ้างมันต้องใช้ทักษะอะไรมันต้องอดทนมันเหนื่อยแค่ไหนคะ
สำหรับผมแล้วไม่เหนื่อยนะครับคือยอมรับในอาชีพแล้วก็รักในอาชีพที่ทำอยู่ยอมรับกับมัน
อ่า อ่า รายได้ต่อวันยังไม่ได้หักเลยเท่าไหร่คะ
รายได้รวมอยู่ที่ประมาณ พันหกร้อย
แล้วพี่จ่ายไปกับอะไรบ้างคะ
ก็จะมีค่าเช่ารถ
ค่าเช่าเท่าไหร่จ๊ะ
ค่าแก๊สรวมแล้วก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทครับ
ขับตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตีสี่ถึงสี่โมงเย็นครับ
ตอนนี้มีบ้านเป็นของตัวเองยังคะ
มีมาสามสิบปีแล้วครับ
ภูมิใจไหมคะหลังจากที่ออกมาจากบ้านแล้วก็มาหาเงินหางานในกรุงเทพแล้วก็สร้างบ้านเป็นของตัวเองได้สำเร็จ
ครับ จะมีความสุขกับสิ่งที่ทำนะฮะแล้วก็อะไรก็ได้ที่เราทำเราจะมีความสุขกับมัน
อืม อ่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีความสุขกับทุกอย่างที่เราทำ
พี่เป็นคนจังหวัดอะไรเอ่ย
คนชุมพรครับ
คนชุมพรเป็นชาวใต้บ้านเรานะ
ใช่
<laughs> ทำอะไรอยู่ที่ชุมพรจ๊ะ
อ๋อผมขึ้นมาเรียนกรุงเทพตั้งแต่ปีสองสามแล้วครับตอนนั้นขึ้นมาเรียนแล้วจบแล้วก็ทำงานด้านธุรกิจก่อสร้างทำมาประมาณยี่สิบปีครับ
แล้วทำไมมาตัดสินใจเป็นคนขับแท็กซี่ล่ะจ๊ะ
อายุมันเริ่มมากแล้วอ่ะ
อ่า
มันก็จะหาอะไรที่ว่าเออมันเป็นอิสระของตัวเองใช่
ทำมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขับมาประมาณสองปีครับ
สองปีสบายใจไหม
ก็สบายใจดีครับ
<laughs> แล้วถ้า
สนุกด้วย
สนุกไหม
สนุกคือเราได้เจอผู้คนหลากหลายก็มีทั้งข้าราชการเกษียณทั้งนักศึกษาทั้งอะไรเราก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ผมว่าดีนะ
ค่ะ มีแปลกๆบ้างไหมผู้โดยสารอะ
ก็มีแต่คนเมาเราก็เออเราก็ต้องปล่อยวางอ่ะ
รายได้ต่อวันของพี่จากการขับแท็กซี่เนี่ยเท่าไหร่ได้คะ
ราย พันหกพันเจ็ดก็แล้วแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนก็ประมาณสองพันผมกลับตั้งแต่ตีสี่ยันประมาณบ่ายสองครึ่ง
อ๋อ แล้วรายจ่ายของพี่เนี่ยมีอะไรบ้างคะแต่ละวัน
ค่าเช่าหกร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
เป็นรถตัวใหม่นะค่าแก๊สก็ตีว่าสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยแล้วค่ากินก็ร้อยกว่าสองร้อยก็แล้วแต่ก็มีเก็บ
ค่ะ อืม อ่า วันหนึ่งเท่าไหร่ได้
สี่ร้อยถึงหกร้อยเจ็ดร้อยก็แล้วแต่สถานการณ์
อ๋อแล้วแต่วัน คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับผู้จัดการ Two Meter Taxi Clinic นะคะสวัสดีค่ะพี่ไพศาลนะคะคนที่มาขับแท็กซี่กับเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพหรือต่างจังหวัดคะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม คือตอนนี้จะผสมกันทั้งต่างทั้งต่างจังหวัดและก็กรุงเทพถ้าเป็นสมัยก่อนการเกษตรไม่ค่อยได้ผลแล้วก็หันมาขับยึดอาชีพขับแท็กซี่บางคนยี่สิบปีก็มีรุ่นลูกก็มาขับกันอีกครับ
อ่า อ๋อ โอ้ก็ต่อกันไปเลยแปลว่าเขาสามารถสร้างความมั่นคงกับการขับแท็กซี่ได้
ต่อกันเป็นระดับ ให้ ได้ครับได้ถ้าคุณรักอาชีพบริการคุณรักในอาชีพของคุณ
อืม อืม
คุณภูมิใจในอาชีพของคุณ
อืม
การบริการด้วยใจเนี่ยมันก็สำเร็จ
อ่า
แล้วก็รู้จักเก็บเงิน
อ่าฮะ
เก็บหอมรอมริบไว้อย่างนั้นเถอะ
อืมยังไงก็ต้องเก็บเนาะ
ครับผม ครับผมคือภาษาคนขับแท็กซี่หรือว่าพูดกันแบบเราเราเนี่ยคือแท็กซี่เนี่ยถ้าล้อหมุนเนี่ย โอเคคุณได้ตังค์แต่คุณได้มาแล้วคุณจะเก็บอย่างไรใช้อย่างไรแค่นั้นนะครับ
อืม อืม แล้วค่าเช่าที่มันแบบวันหนึ่งของพี่ประมาณเท่าไหร่ได้
ฐานคือว่ารถใหม่ก็ค่าเช่าก็อาจจะแพงกว่ารถเก่านิดนึงรถใหม่ก็คือหมายรถที่เราวิ่งปีหนึ่งสองปีอย่างเนี้ยอาจจะหกร้อยห้าสิบ
อ่า อ่าฮะ
หกร้อยยี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นรถเก่าเราก็ให้ควงคือให้ขับทั้งวันเลย
อืม
ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยครับต่อวันแล้วเราจะมีโปรโมชั่นคือเราจะให้วันฟรีอีกห้าวันคุณกลับไม่หยุดเลยวันที่หกคุณมากลับคุณฟรีหนึ่งเดือนคุณไม่หยุดเลยได้โบนัสอีก
อืมต่อวัน อ่า
หนึ่งพัน บาทคนขับมาอยู่กับเรา เราก็ต้องดูแลเขาคือเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
อ๋อ อ่า
เขาดีเขาดูแลเขาขับเขาขยันเราก็ต้องดูแลเขาครับ
อืมก็ดีด้วยกันวินวินเนาะ
ดีด้วยกันครับ win-win ครับ
อ่า
แต่ละคนก็ทำมาหากินหารายได้กันเต็มที่ในกรุงเทพแต่ส่วนใหญ่ก็คิดจะไปใช้ชีวิตสบายๆที่ต่างจังหวัดในบั้นปลายชีวิตอยากสบายวันหน้าก็ต้องใช้เงินให้น้อยกว่าที่หามาได้ในวันนี้รับรองเป๋าตุงแน่ครับ
คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยก็เข้ามาหาโอกาส หางานแล้วก็หาเงินในกรุงเทพมหานครแห่งนี้นะคะ แต่หลายคนบอกว่าถ้าถึงบั้นปลายชีวิตจริงๆเนี่ยเขาก็อยากกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดบ้านเกิดภูมิลำเนาตัวเองเหมือนเดิมนะคะเพราะรู้สึกว่าที่นั่นเนี่ยนะคะ ให้ความสุขกับเขามากกว่าสงบมากกว่า แล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเมืองหลวงคือเมืองแห่งโอกาสอย่างแท้จริง แต่กว่าแต่ละคนจะสามารถหาโอกาสให้ตัวเองได้ดีขนาดนี้ก็ต้องอาศัยทั้งความอด ทน แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำที่สำคัญคือต้องขยันมากๆเลยล่ะค่ะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ ช่วงหน้าติดตามศิรัถยาพารวยกันต่อ
คุณผู้ชมคะหลายคนนะคะมีประวัติชำระหนี้ที่ไม่ดีค่ะก็เลยทำให้ติด blacklist นะคะไม่สามารถขอสินเชื่อหรือขอกู้เงินได้วันนี้ศิรัถยาพารวยเลยมีสี่ขั้นตอนมาฝากกันสำหรับใครที่ติด blacklist และอยากจะกลับไปกู้ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะขั้นตอนแรกเลยนะคะก็คือเข้าไปพบธนาคารนะคะอย่ากลัวการเข้าหาธนาคารพาณิชย์เด็ดขาดนะคะเพราะนี่คือการปรับโครงสร้างที่สำคัญค่ะไปคุยกับธนาคารเลยนะคะว่าจะขอยืดเวลาการชำระหนี้ออกไปสัก สิบถึงสิบสอง เดือนถ้าเราไม่มีเงินจริงๆแต่อยากชำระหนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการหาเงินมาเพื่อคืนให้กับธนาคารที่เป็นเจ้าหนี้นะคะส่วนข้อสองก็คือชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดค่ะหลังจากที่ธนาคารเขาปรับโครงสร้างให้เราเรียบร้อยแล้วพยายามชำระหนี้ให้ตรงตามกำหนดเวลาที่ธนาคารเขาผ่อนปรนให้เราทยอยชำระเรื่อยๆจนหนี้หมดนั่นเองค่ะส่วนข้อสามก็คือลองไปเช็คสถานะของตัวเองที่เครดิตบูโรดูนะคะว่าตอนนี้หลังจากเราเนี่ยทยอยชำระหนี้คืนตามกำหนดปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยแล้วนะคะสถานะของเราเป็นอย่างไรดีขึ้นหรือเปล่าแต่อย่าลืมนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานะของเราไม่ได้ดีขึ้นทันทีทันใดแน่นอนเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้จะอยู่ที่เครดิตบูโรไปนานถึงสามปีด้วยกันค่ะข้อสุดท้ายค่ะคือการรักษาเครดิตเครดิตเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะไม่ได้ให้กันได้ง่ายๆและถ้าให้แล้วก็ให้อีกเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสครั้งที่สามก็ได้ดังนั้นคุณผู้ชมคะถ้าสามารถหลุดจาก blacklist ได้แล้วกลับเป็นคนที่มีเครดิตอีกครั้งหนึ่งต้องรักษาเครดิตของตัวเองไว้ให้ดีที่สุดเลยนะคะเพราะว่าจะทำให้คุณผู้ชมเองสามารถไปขอสินเชื่อหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะและนี่คือทั้งหมดของศิรัถยาพารวยที่นำมาฝากกันในรายการเป๋าตุงกับรายการที่จะทำให้คุณหาเงินเก่งใช้เงินเป็นและเห็นทางรวยวันนี้ลาไปก่อนค่ะ